สวัสดีครับ Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญครับ กลับมาพบอีกแล้วครับ วันนี้มีเรื่องที่ต้องคุยค้างกับสัปดาห์ที่แล้วครับว่าเราคุยเรื่องบรูไนไป ก็มีเสียงเรียกร้องครับ บอกว่าให้พูดอีก สอง ประเทศที่เหลือนะครับ อินโดนีเซียกับมาเลเซียครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำมาอ่านให้ท่านฟังเป็นหัวข้อนะครับ อย่างช้าๆ และผมจะไปย่อยเนื้อหาให้ฟังอีกทีตอนช่วงท้ายนิดเดียวนะครับว่าวันนี้อินโดนีเซียเนี่ยเขาบอกว่าเขาส่งเสริมการค้าแน่นอนครับ เขาต้องการให้มีการทั้งส่งออกสามารถแข่งขันเพื่อดึงดูดนักลงทุนเข้ามาด้วย แต่เขายังปกป้องประเทศเขา แต่มีข้อหนึ่งที่เขาบอกว่าขอสินค้าสำคัญ ห้า กลุ่มให้เขาด้วยนะครับ อาหารเครื่องดื่มครับ เครื่องนุ่งห่ม รองเท้า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์และของเล่น อันนี้เขาล็อกเอาไว้ เขายังจะช่วยกระตุ้นการลงทุนในอินโดนะครับว่าสิทธิพิเศษทางภาษีให้แก่นักลงทุนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า สาขาที่เป็นอุตสาหกรรมปลายน้ำครับ ลดการนำเข้าสินค้าอุปโภคแบบขั้นสุดท้ายด้วย เช่น เพาะปลูกทำเหมืองแร่อุตสังหาริมทรัพย์ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าประเทศเขามีประชากรเกือบ สองร้อย ล้านคนเนี่ย ทำไมเขาต้องการการลงทุนเยอะเลยครับ เพราะว่าการอุปโภคบริโภคข้างในเขาสูงมากครับ ฉะนั้นการฟื้นฟูประเทศหลังจากเกิดสึนามิ แล้วก็การฟื้นฟูต่างๆนานา สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการความเจริญเข้าไปช่วยยกระดับประเทศขึ้นมา ฉะนั้นสิ่งที่เรามีวันนี้ของประเทศไทยก็คือเราเห็นโอกาสครับ อินโดนีเซียเชื่อไหมครับว่าเขาสามารถสนใจในความเป็นสินค้าไทยค่อนข้างเยอะกว่าอเมริกันนะครับ จากผู้รู้ที่ผมได้พูดคุยไปทำงานลงทุนในอินโดพบว่าเขาสนใจสินค้าไทยเยอะครับ โดยเฉพาะสินค้าเกษตรครับ สินค้าเกษตรแปรรูปครับ ฉะนั้นอันนี้น่าสนใจ ทีนี้ย้อนมาอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศมาเลเซียครับ เขาบอกว่าวิสัยทัศน์ของเขา เขาจะก้าวขึ้นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในปี สองพันยี่สิบ ครับ เขาวางนโยบายใหม่ครับ เรียกว่า New Economic Model ครับ เขาจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้าของเขา และยกระดับให้เกิดเป็นประเทศมี High Income หรือรายได้สูงขึ้น เขากำหนดนี้ครับว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเขาจะขยายอีก สิบสอง สาขาหลักของเศรษฐกิจเขานะครับ เช่นน้ำมันก๊าซพลังงาน ปาล์ม น้ำมันบริการทางการเงิน การท่องเที่ยว พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ การค้าส่งค้าปลีกการศึกษา แล้วก็สุขภาพ สื่อสารโทรคมนาคม เกษตร และการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ จะเห็นได้ว่าเขาเทียบชั้นแล้วครับว่าถ้าเขาจะต้องพัฒนาประเทศ เขาจะกันโซนนิ่ง แล้วก็ดันเศรษฐกิจทุกอย่างเข้าสู่รากหญ้าของการทำงานธุรกิจเป็นหลัก ที่ผมกล่าวไปอย่างนี้ครับเป็นเรื่องที่ท่านต้องไปศึกษาหาเอาเองในเนื้อหาของการพัฒนาประเทศ โดยข้อมูลนี้เราได้มาจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม สสว ครับ ก็อยู่ใกล้ตัวท่านนะครับ ท่านผู้ประกอบการครับ เพียงแต่ว่าสองประเทศนี้ที่ผมกล่าวเนี่ย มันมีการก้าวขึ้นชั้น เราใช้คำศัพท์ว่าการยกระดับตัวเองเป็น enrichment ทางด้าน competitiveness แล้วท่านล่ะครับ ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจไทย ท่านอยู่แถวไหนครับ ท่านอยู่ใกล้จังหวัดไหนล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางใต้ทางเหนือทางอีสานหรือกรุงเทพครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านขาดไปคือประเทศทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ว่าจะเป็นบรูไนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้อินโดแล้วก็มาเล อยู่ใกล้ตัวท่านเสมอครับ วันนี้เขาพร้อมจะขึ้นชั้นมาเทียบชั้นประเทศไทยครับ และวันนี้สินค้าไทยธุรกิจไทยหรืออื่นๆที่อยู่เราเรียกเขาว่าไทยเนี่ยเราสามารถขึ้นชั้นไปกับเขาได้หรือเปล่า ผมฝากข้อเดียวครับว่า กฎบัตรของการแข่งขัน ขึ้นอยู่กับว่าใครเร็วกว่า หรือใครมีต้นทุนทางธุรกิจเยอะกว่ากัน วันนี้ท่านลองกลับไปดูครับ ท่านมีทรัพยากรธรรมชาติสูงสุด ท่านมีวิทยาการพัฒนากว่าประเทศเหล่านี้มาระดับหนึ่งแล้ว แต่ยังขาดอย่างเดียวครับ ก็คือการระบบการจัดการที่ดีขึ้น ผมคงฝากตรงนี้ให้กับทุกท่านนะครับว่าวันนี้เราในฐานะคนไทยด้วยกัน เราคงต้องช่วยเหลือกัน เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน องค์กรภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกรมกองต่างๆ ที่พัฒนา เอส เอ็ม อี และก็โอท็อปไทย หรือนักธุรกิจอื่นๆ หรืออุตสาหกรรมอื่นๆ อยู่เคียงข้างท่านเสมอครับ คงฝากเท่านี้นะครับว่าผมในฐานะนักยุทธศาสตร์คนหนึ่งเหมือนกัน คงฝากท่านสำหรับการพัฒนา ธุรกิจท่านเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นหนึ่งของอาเซียนครับ แล้วพบกับ Asean Insight กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญในสัปดาห์หน้าอีกนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะ พอใจบ้างไหมคะ หรือว่าสนุกสนานกันพอไหมคะ หรือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะก็ฝากไว้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติชมรายการนี้ได้ผ่านทาง Facebook นะคะ Thailand Corridor นะคะ และยังทางอีเมลนะคะก็คือ TaiKoonTV แอท จีเมล ดอท คอม ละค่ะคุณผู้ชมคะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เวลาเดียวกันนี้ที่เดิมนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ